นี่ก็คือการเปิดรายการนะครับ นี่คือ อี พี แรกของ toy เฮียนะฮะ ครับ และเราอยู่กับพี่ต้นตะบันครับผม
ครับผม มึงไปดูรายการฝาที่สองมา เพราะกูก็ดูเมื่อคืน
ดีนะส่งมาแล้วมีคนตอบรับอันนี้โอเค
อันนี้ของเล่นของฉัน
เออ
ก็ได้กล่องนี้มา เดี๋ยววันนี้จะเอากลับบ้านนะครับ ไม่ดูเกี่ยวกับรายการขายวันนี้เลย
ครับ โอเค พร้อมยังพี่
อันไหนที่ถ่ายอันไหนที่ยังไม่ถ่าย
ไม่ต้องมีฉันก็ได้แกแกแกไปข้างหน้าก่อน ดีกว่าไหม
แกเป็นคนพามาร้านไม่ใช่หรอ
ฉันเป็นคนฉันเป็นคนพามา
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวฉันไปนั่งรอตรงนั้นก็ได้ แต่แก แกแกบอกโซนโซนของร้านแกไหม
พี่งั้นงั้นพี่ต้องเข้าให้ผมว่าเออเดี๋ยวพี่จะส่งผมไปกับพี่ฟี่
อ่ะโอเค
เออ แล้วก็ต้องมายืนตรงนี้กันก่อน
งั้นงั้น โอเค
เดี๋ยวเราพาไปดู
ได้โดเรมียกเซต
พร้อมนะ เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งหยุดก่อน อย่าเพิ่งหลุด อย่าเพิ่งหลุด
เอายังกันดั้มอ่ะที่กันดั้มอยู่ไหนแล้ววะ
อ่ะพี่นี่คือของแรที่สุดของโดเรมี มันคือ
ก็
แล้วก็เข้าสู่ช่วงหลักของเรานะครับก็คือ toy เฮียครับ เยเดอร์
ทำไมเราต้องมาทำ toy เฮียกันครับอา
โอเคครับกล้องรันครับ
แน่นอนครับมันจะมีช่องเกี่ยวกับการ review ของเล่นหรือว่าอะไรงี้เยอะ
ถูกแล้ว
พวกเราก็เป็นคนเก็บสะสมของเล่นหรือว่าชอบของเล่นกันเหมือนกัน
ใช่
แต่ว่า
ใช่ครับ
จะทำยังไงให้มันไม่เหมือนกับคนอื่น เอ่อ ก็คิดคิดว่าเป็นเป็นเรื่องของทางอื่นๆมากกว่า
คือ อืมทางเลือกทางเลือก
มันผมผมไม่แน่ใจว่าของเล่นที่แบบเราจะมา review กันเนี่ย มันเป็นของหายากหรือเปล่าของราคาแพงหรือเปล่า หรือว่ามันน่าสะสมไหม
เอาจริงๆแล้วมันเหมือนกับเป็นของที่มีเรื่องราวมากกว่า
เออเออ
เนาะ เพราะว่าหลายๆหลายช่องหลายๆคนอาจจะไม่ได้พูดถึงนะว่า ที่เคยดูแล้วก็ชอบแหละ แต่มันก็พูดถึงเรื่องของ detail บ้าง ราคาบ้าง ความหายากบ้าง ซึ่งโอ้โหเราไม่มีปัญญาไปหางั้นหรอก เราก็เลยหาของเหี้ยมา review
มันก็ไม่ขนาดนั้น มันก็ไม่เชิงของเหี้ย
ไม่แต่พี่พูดกับผมอย่างนั้น